Movie for You ขอเสนอ Fallout สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่ ห้า ความเดิมในตอนที่ผ่านๆมานะครับ ลูซี่ได้พาวิลซิกหนีการตามล่าจากคูเปอร์ครับ แต่วิลซิกถูกยิงขาขาด แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการใส่ขาเทียมแบบสดๆ ก็ไม่สามารถฝืนเดินทางต่อไหวครับ จึงตัดสินใจดกไซยาไนด์ปลิดชีพตัวเองนะครับ และให้ลูซี่เนี่ยพาเขาไปส่งให้โมเดเวอร์เพียงแค่หัวแทนครับ ลูซี่จึงออกเดินทางพร้อมกับหัวของวิลซิกเพื่อไปช่วยพ่อของเธอ แต่ระหว่างทางดันถูกสัตว์กลายพันธุ์ยักษ์จอมเขมือบงาบเอาไปกินซะก่อนครับ ส่วนแม็กซิมัสเนี่ยที่ตะลุยภารกิจแรกกับอัศวินไททัสผู้เป็นนายก็จัดการยิงสังหารหมีกลายพันธุ์ที่เข้ามาจู่โจมไททัสลงได้ แต่ไททัสกลับโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดแม็กซิมัส และรอชำระโทษเขาทันทีที่กลับไปถึงฐานพาราดอน แถมยังด่าเขาแบบลืมเจ็บลืมโคม่าอีกด้วยนะฮะ แม็กซิมัสก็เลยปล่อยให้เขาพล่ามด่าจนตายไปเองเลยนะฮะ โดยที่ไม่ส่งยารักษาให้ จากนั้นก็แอบเอาชุดเกราะเหล็กไปใส่และสวมรอยเป็นอัศวินไททัสแทน
I don't want to set the world
เรื่องราวในตอนที่ ห้า ครับ เริ่มขึ้นหลังจากที่แม็กซิมัสและทัสเดสได้เจอกับผัวของวิลซิกแล้วครับ คืนนั้นระหว่างที่พักค้างแรมครับ ทั้งคู่ก็ได้มานั่งเมาส์มอยกัน โดยเฉพาะทัสเดสครับที่คุยจ้อถึงวีรกรรมลากไส้ปลาของตัวเองและเจ้านายไม่หยุด แม็กซิมัสในชุดอัศวินก็หัวเราะระร่วนไม่หยุดเช่นกันครับ มีความสุขกันทั้งคู่ ทัสเดสทักเจ้านายที่ไม่ได้ตรีตรารับเขาเป็นบ่าวรับใช้สักที แล้วก็ขอให้เขาทำมาในคืนนั้นเลย แม้แม็กซิมัสจะพยายามพูดเบี่ยงบ่ายว่ามันเจ็บมากนะแต่ก็พ่ายแพ้ต่อความกระตือรือร้นของทัสเดียสอยู่ดีครับ จึงตรีตราให้เขาตามที่ขอ หลังจากประกาศหน้าที่จบก็ทำการประทับตาด้วยสัญลักษณ์ประจำตัวที่อยู่หลังมือของชุดเกราะครับ เมื่อเหล็กร้อนฉานแนบกับต้นคอทัสเดียสก็ร้องแต๋วแตกทันทีเลยครับ และตามด้วยเสียงเอ็กโคโหยหวนดังไม่หยุด หลังจากที่คุยกันอย่างถูกคออยู่พักใหญ่ครับ แม็กซิมัสก็ตัดสินใจบอกความจริงทัสเดียสด้วยการเปิดหน้ากากโชว์ใบหน้าตัวเองครับ เพราะว่าต้องการเตรียมเรื่องราวให้ตรงก่อนกลับฐานทันทีที่เขารู้ว่าผู้เป็นนายคือแม็กซิมัส ส่วนไททัสได้ตายไปแล้ว แววตาของทัสเดียสก็เปลี่ยนจาก friendly เป็นแข็งกร้าว เต็มไปด้วยความเกลียดชังทันที ซึ่งทัสเดียสก็แสดงออกทางสีหน้าชัดเจนครับว่ากูไม่เอาด้วย แล้วก็ปักธงตายแม็กซิมัสว่าจะต้องถูกฆ่าแน่นอน เมื่อแม็กซิมัสที่คิดว่าตนเองกับทัสเดียสจะกลายมาเป็นเพื่อนกันได้ก็เสียความรู้สึกมากและด้วยความหวาดกลัวจะโดนเปิดโปง ก็เลยคิดจะฆ่าปิดปากทัสเดียสครับ และได้กระทืบขาเขาจนหักทัสเดียสนะฮะจึงสู้กลับแล้วก็หนีไปได้ครับ โดยฉกเอาแกนฟิวชั่นที่ชุดเกราะไปด้วยนะฮะ ก็คือ fusion core นั่นเอง ทำให้ระบบในชุดเกราะเนี่ยปิดตัวลง และเข้าสู่โหมด standby ทันทีครับ แม็กซิมัสจึงติดอยู่ในชุดเกราะ ขยับตัวไม่ได้ครับ ถูกขังเอาไว้โดยไร้การระบายอากาศอย่างเต็มรูปแบบ จนเช้าวันต่อมาครับ แม็กซิมัสที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อเพราะร้อนอบอ้าวจนแทบสลบครับ แต่อยู่ดีๆก็กลับช็อกตาตั้งขึ้นมาทันทีเมื่อพบว่าเหล่าฝูงแมลงสาบกลายพันธุ์ไซเบิ้มได้ออกล่าเหยื่อครับและมันรู้ว่ามีของอร่อยอยู่ในชุดเกราะ ซึ่งก็คือตัวเขาเองครับ ฝูงแมลงสาบนะครับพยายามที่จะแทรกตัวเข้าไปในชุดแล้วก็ฉีกกระชากชิ้นส่วนชุดเกราะออกมาเรื่อยๆครับซึ่งดูยังไงแม็กซิมัสก็ไม่น่ารอดครับและจู่ๆร่างของมันก็เกิดระเบิดบึ้มเหลือแต่น้ำสีเขียวๆกระจายเปื้อนชุดเกราะเต็มไปหมดและด้วยฝีมือของลูซี่ที่เดินทางผ่านมาเจอนะครับเธอจึงยิงจัดการเหล่าแมลงสาบกลายพันธุ์หมดทั้งฝูงครับเมื่อแม็กซิมัสเห็นว่าเป็นลูซี่นะฮะก็ค่อยๆโล่งอกแล้วก็รีบขอความช่วยเหลือจากเธอทันทีโดยเล่าเฉพาะสิ่งที่อยากให้เธอรู้นะครับว่าเขาติดอยู่ในชุดเกราะแล้วก็ขยับไม่ได้เนื่องจากถูกเด็กรับใช้ขโมยเอาแกนฟิวชั่นไปซึ่งลูซี่ก็ไม่เชื่อใจแม็กซิมัสเท่าไหร่ครับก็เลยพูดออกไปตรงๆว่าสัปดาห์นี้เธอเจอแบบหลายอย่างมากโดนเล่นมาหนักมากต้องระวังตัวนะฮะส่วนชายที่แม็กซิมัสขอให้เธอพาหนีมานั้นเธอกำลังตามหาหัวเขาอยู่จนกระทั่งผ่านมาแถวนี้ทันใดนั้นครับลูซี่ก็เกิดอาเจียนออกมาครับมันเป็นอาการป่วยจากรังสีซึ่งแม็กซิมัสก็รีบโน้มน้าวเธอว่ามียาอยู่ที่แขนเสื้อให้เธอเอาไปได้เลยเพียงแค่ช่วยเขาออกไปจากชุดเกราะ แต่ลูซี่ครับก็ยังปฏิเสธที่จะช่วยเขาครับเพราะว่าไม่เชื่อใจเขาอยู่ดีแม็กซิมัสเขาก็เลยได้แต่พูดให้เธอลองชั่งใจดูเพราะว่าเธอนั้นกำลังจะหมดสติซึ่งถ้าเธอสลบไปเมื่อไหร่เนี่ยได้นอนคุยกับรากมะม่วงกันทั้งคู่แน่นอนครับสุดท้ายลูซี่จึงตัดสินใจช่วยแม็กซิมัสออกมาจากชุดเกราะซึ่งเธอรู้ได้ทันทีว่าชุดเกราะนั้นเป็นรุ่น ที หกสิบ ครับเพราะว่าเคยเห็นในคู่มือวิศวกรรมเก่าๆแต่เธอไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนครับจึงเมาเรื่องชุดเกราะว่ารุ่นนี้ดีอย่างละเอียดยิบไม่หยุดปากเลยครับจนกระทั่งเธอหมดสติเพราะว่าพิษจากรังสี สลับกลับมายังอุโมงค์ใต้ดินกันอีกครั้งนะครับนอมและเซตที่พากันมาตรวจสอบหาความจริงภายในวอลสามสิบสองก็พบว่าทุกคนในนั้นเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนครับโดยข้องกับการทดลองหนูโทเปียครับที่ให้อาหารและอยู่ที่พักอาศัยแก่พวกหนูอย่างดีจนเกิดการแพร่พันธุ์และกินกันเองในที่สุดซึ่งสภาพนั้นก็บ่งชี้ว่าทุกคนนั้นฆ่ากันเองด้วยเช่นกันนอมก็ยังรู้อีกว่าพวกนักปล้นผ่านเข้าประตูวอลมาจากข้างนอกด้วยปิ๊บบอยของแม่เขาเองซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่กับพวกนักปล้นได้ยังไงครับ ทั้งสองคนนะครับได้เดินสำรวจมาจนถึงอีกด้านหนึ่งของวอลสามสิบสองจนมาถึงห้องห้องหนึ่งซึ่งมีคนตายเกลื่อนอยู่นะฮะในภาพพยายามตะเกียกตะกายหนีเข้าไปในวอลสามสิบเอ็ดทั้งยังมี dying message เขียนไว้บนผนังด้วยว่าพวกเขารู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นเมื่อสำรวจมาถึงตรงนี้ทั้งคู่ก็รู้สึกถึงความอันตรายจึงพากันกลับอย่างรวดเร็วครับเบ็ตตี้สังเกตเห็นอาการรีบๆร้อนๆลกๆลนๆของทั้งคู่จึงเรียกพวกเขาไว้เพราะว่าอยากรู้ว่าไปไหนกันมาแต่ทั้งสองคนก็พร้อมใจตีเนียนว่าไปปลูกมันมาครับเพื่อเอาตัวรอด กลับมาทางฝั่งของลูซี่อีกครั้งนะครับเมื่อเธอฟื้นขึ้นก็เห็นแม็กซิมัสกำลังค้นหาของที่จะนำมาปิดซ่อนชุดเกราะเอาไว้ทั้งคู่เนี่ยได้คุยเกี่ยวกับวอลนะครับซึ่งแม็กซิมัสคิดว่าในนั้นมีสัตว์ประหลาดเพราะว่าได้ยินทุกคนพูดแบบนั้นทำให้ลูซี่หัวเราะออกมาอย่างขบขันครับที่แม็กซิมัสไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวอลเลยก่อนที่จะบอกว่าในวอลเนี่ยมีแต่คนธรรมดาเหมือนเธอหลังจากที่แม็กซิมัสซ่อนชุดเกราะเรียบร้อยครับก็เตรียมเพื่อออกตามล่าตัวทัดเดียสซึ่งลูซี่เนี่ยเกิดปิ๊งไอเดียยืมกำลังรบอัศวินพาราดอนเพื่อช่วยพ่อของเธอจึงยื่นข้อเสนอต่อรองกับแม็กซิมัส ว่าเธอเนี่ยได้ติดเครื่องติดตามเอาไว้ในหัวครับ หากยอมช่วยพ่อของเธอ เธอก็จะนำทางไปหาหัววิลซิกทันที แต่แม็กซิมัสก็ยังไม่กล้ารับปากเธออยู่ดี เพราะเขาไม่มั่นใจว่าทางพาราดอนจะช่วยเธอหรือเปล่า แถมเขาจะรอดชีวิตจากพาราดอนได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งครับ ลูซี่จึงใช้จุดขายของเรื่องตัวเองที่เป็นชาววอลครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำเรื่องเลวร้ายได้สุดๆ ก็แค่การลืมขอบคุณ แม็กซิมัสจึงตกลงร่วมมือกับลูซี่ครับ แล้วก็เริ่มต้นออกเดินทาง เพื่อบรรลุเป้าหมายแบบ win-win ไปด้วยกันครับ ส่วนภายในวอลสามสิบสามนั้นกำลังมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น เพราะว่าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งผู้ดูแลคนใหม่ครับ โดยมีป้าเบ็ตตี้เป็นผู้ดูแลการเลือกตั้ง และที่คิดว่ามีการลงสมัครเพียงแค่เร็กและวูดดี้นั้นจริงๆ และยังมีเบ็ตตี้ก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครด้วยเช่นกัน ทั้งที่เธอไม่เคยเห็นขึ้นเวทีหาเสียง และไม่มีท่าทียื้อแย้งครับ หรือว่าช่วงชิงประชามติเหมือนกับอีกสองคน และการพูดคุยกันระหว่างการต่อแถวเข้าคูหานะฮะก็ทำให้รู้ว่าคะแนนเสียงน่าจะเทมาทางเบ็ตตี้มากกว่าครับ เพราะว่าเล็กและวูดดี้จัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องน้ำไม่ได้ อีกทั้งเบ็ตตี้ก็เคยเป็นผู้ดูแลวอลมาครั้งหนึ่งแล้วนั่นเอง งานนี้แม้แต่เร็กซ์ซึ่งเป็นผู้สมัครก็ยังเปลี่ยนใจไม่เลือกตัวเอง แต่ไหลตามเสียงส่วนใหญ่แล้วก็เลือกเบ็ตตี้ด้วยเช่นกันครับ ส่วนทางด้านลูซี่ครับ หลังจากออกเดินทางตามหาหัววิลซิกครับ ตามพิกัดบน Smart Armlet หรือว่า Pip-Boy นะฮะซึ่งเธอก็คาดว่าจะตามหาเด็กรับใช้ทันตอนพระอาทิตย์ตก ซึ่งเธอก็ได้ขอให้แม็กซิมัสเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมาให้เธอฟังแบบสรุปสั้นๆ เพราะว่าเธอรู้แค่ประวัติศาสตร์เรื่องการทิ้ง bomb แล้วก็ประวัติศาสตร์อเมริกาตลอด สามร้อยยี่สิบ ปีก่อนหน้านั้น แต่เธอยังอยากรู้เรื่อง สองร้อย ปีล่าสุดหลังจากระเบิดลงนะฮะ ซึ่งแม็กซิมัสก็ไม่รู้จะเล่าอะไรเหมือนกันครับ เพราะว่าระเบิดลงตอนที่เขายังเป็นเด็กอยู่ ระหว่างที่ทั้งคู่เดินทางเนี่ยก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวบนดินแล้วก็ใต้ดินกันไปด้วยครับ ทางด้านนอมก็ยังพยายามค้นหาความจริงครับ และคราวนี้เขาก็ใช้รหัสบุคลากร ล็อกอินเข้าไปในไฟล์ที่เก็บข้อมูลระหว่างวอลนะครับ เรียกบันทึกการแลกเปลี่ยนบุคลากรระหว่างวอลนะครับ และได้พบความจริงว่าผู้ดูแลวอลสามสิบสามทุกคน ต่างเป็นผู้ที่ถูกย้ายมาจากวอลสามสิบเอ็ดทั้งสิ้น รวมถึงพ่อของเขาและก็เบ็ตตี้ด้วยเช่นกันครับทำให้นอมรู้สึกช็อกและก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นไปอีก ว่ายังมีความจริงอะไรบ้างที่ถูกซุกไว้ไม่ให้รู้ครับ งานนี้ก็เลยเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีกับผู้ดูแลวอลคนใหม่ นอมได้เข้าไปแสดงความยินดีกับเบ็ตตี้ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ดูแลครับ แล้วก็ยืนมองเธออยู่พักใหญ่นะ จนเบ็ตตี้รู้สึกแปลกใจว่าจะมองว่าทำไมนัก เลยตัดเค้กแบ่งใส่จานให้นอมเอาไปกินพร้อมด้วยรอยยิ้มครับ ซึ่งนอมเองก็รับมาพร้อมกับยิ้มให้เธอเช่นกันครับ นอมยังคงทำตัวตามปกติเหมือนวันที่ผ่านมาครับ ทว่าเมื่อเขาคล้อยหลังครับ แววตาเบ็ตตี้ก็เปลี่ยนไป เธอจ้องมองนอมด้วยความระแวดระวังแววตาแข็งกร้าวอย่างชัดเจนครับ กลับมาที่การเดินทางอันราบรื่นของลูซี่กับแม็กซิมัสครับ ซึ่งลูซี่นั้นจ้อเป็นหนูจำไมไม่หยุดเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่ประเด็นการหาและการรวบรวมเทคโนโลยีก่อนสงคราม ซึ่งเป็นงานของแม็กซิมัสและกลุ่มพาราดอน แต่นั่นก็เพื่อไม่ให้คนอื่นมีเทคโนโลยีเหล่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อมนุษยชาติแต่อย่างใดครับ อารมณ์เหมือนประมาณว่าจะริบของไว้ใช้เองอะไรประมาณนี้ ต้องการที่จะก้าวหน้ามากกว่าใครในแดนร้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะก็ทุกอย่างก็หยุดชะงักลงทันทีครับเมื่อมีชายหญิงคู่หนึ่งยืนขวางทางอยู่ตรงหน้าและตะโกนถามเสียงดังว่าพวกเขามีอาวุธไหมซึ่งแม็กซิมัสก็ตะโกนตอบไปทันทีว่าไม่มีแต่ลูซี่ได้กระซิบแย้งทันทีว่าเธอนั้นมีอาวุธครับจ้องแม็กซิมัสอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดโกหกแต่ก็แอบกำปืนเอาไว้แน่นครับอีกฝ่ายก็ตะโกนกลับมาว่าไม่มีอาวุธเช่นกันพวกเขาเพียงแค่ต้องการเดินทางผ่านไปเท่านั้นครับซึ่งแม็กซิมัสก็ตะโกนตอบตกลงและก็แอบกระซิบบอกให้ลูซี่ส่งปืนมาให้เขาแต่ลูซี่เนี่ยไม่ส่งให้ครับเพราะว่าคิดว่ายังไงอีกฝ่ายก็ไม่มีอาวุธแต่แม็กซิมัสเนี่ยแน่ใจว่าพวกเขาต้องโกหกแน่ๆครับในระหว่างทางที่เดินสวนผ่านไปนั้นเนี่ยผู้หญิงที่มากับชายแปลกหน้าก็ได้สังเกตเห็นพิบบอยบนข้อมือลูซี่ครับเธอมองด้วยสายตาประสงค์ทรัพย์ครับแบบไม่มีประสงค์ดีขึ้นมาทันทีและอีกฝ่ายก็หยิบปืนที่ซ่อนไว้ขึ้นมาพร้อมกันแม็กซิมัสจึงดึงปืนของลูซี่ออกมายิงสวนทั้งคู่อย่างรวดเร็วและจัดการสังหารอีกฝ่ายได้ทั้งหมดครับแต่แม็กซิมัสก็ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายเต็มๆด้วยเช่นกันลูซี่ที่ยังตามเหตุการณ์ไม่ทันก็ตะโกนโวยวายเสียงดังทันทีว่าแม็กซิมัสจะฆ่าพวกเขาทำไมแม็กซิมัสก็เลยเปิดแจ็คเก็ตของอีกฝ่ายให้เธอเต็มสองตาว่าพวกเขาซ่อนอาวุธเอาไว้จริงๆแถมยังเป็นพวกอสูรอีกด้วยอสูรเนี่ยนะฮะก็คือพวกมนุษย์กินคนที่อยู่ใน Fallout นั่นเองครับก็จะเป็นประเภทของบุคคลอีกประเภทหนึ่งซึ่งทำตัวผิดแปลกจากมนุษย์ทั่วไปนะฮะเพราะต้องปรับตัวให้เข้ากับแดนร้างนั่นเองก็คือการที่ต้องกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับและในตอนนั้นครับลูซี่ก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าแม็กซิมัสเองก็ถูกยิงด้วยเช่นกันครับแต่เจ้าตัวกลับพูดอย่างชิลๆสบายๆว่าเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติแถมแผลก็แค่ถากๆเท่านั้นทำให้ลูซี่เนี่ยกลับรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีครับเธอได้ถามแม็กซิมัสเกี่ยวกับเรื่องของพวกอสูรซึ่งเธอไม่เคยได้ยินมาก่อนและเมื่อรู้ว่าอสูรเป็นพวกมนุษย์กินคนเนี่ยลูซี่ก็ทำหน้าเอือมระอาและก็สบถหยาบออกมาทันทีนะฮะในตอนนี้ลูซี่ดูเริ่มจะมีวิวัฒนาการในการพูดเหมือนคนข้างบนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะลูซี่อันแสนน่ารักและก็สดใสที่พวกเราหมั่นไส้กันมาตั้งแต่ อี พี แรกๆก็เริ่มจะหายไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นลูซี่คนเถื่อนนะครับ <laughs> ตัดภาพมาที่วอลกันอีกครั้งนะครับวูดี้ได้มายืนมองโปสเตอร์หาเสียงเลือกตั้งของตัวเองแล้วก็ยืนลูบๆคลำๆอยู่อย่างนั้นด้วยความเสียดายแล้วก็ผิดหวังลุงเดวี่เดินผ่านมาก็ให้กำลังใจวูดดี้ครับว่าเขาหาเสียงได้ดีแล้วแต่นอกจากนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้อีกนอกจากปล่อยให้ประชาธิปไตยทำงานครับหลังจากนั้นลุงเดวี่ก็แชร์เรื่องราวในตอนที่เขาลงสมัครเลือกตั้งผู้ดูแลแต่ดันเกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารขึ้นมาเพราะว่าด้วงงวงเนี่ยเป็นเหตุเลยแพ้ให้กับแฮงค์ไปครับในตอนนั้นแฮงค์พูดว่าถ้าสถานการณ์ดูมืดมนก็ให้เลือกคนจากวอลสามสิบเอ็ดซึ่งในคำพูดครั้งนั้นก็ได้กลายเป็นสโลแกนในการตัดสินใจเลือกผู้ดูแลวอลในเวลาต่อมาครับและก็เป็นที่มาของการเลือกเบ็ตตี้เป็นผู้ดูแลวอลในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนอมได้มาหาเซตครับที่กำลังนั่งง่วนอยู่กับการช่วยสเตฟานีเลี้ยงลูกประหนึ่งว่าเป็นลูกตัวเองครับนอมจ้องมองเซตที่จู่ๆก็กลายเป็นพ่อลูกอ่อนแบบหมดคำจะพูดเลยครับแล้วก็ได้ปรึกษาเซตเกี่ยวกับความแปลกครับเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนต่างเลือกผู้ดูแลที่มาจากวอลสามสิบเอ็ดมาโดยตลอดซึ่งที่วอลสามสิบสองทำแบบนี้ก็เหมือนกันครับแต่เซตก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรเพราะทุกคนต่างก็บอกว่าวอลสามสิบเอ็ดเนี่ยมีทรัพยากรมากกว่าระบบการศึกษาดีกว่าแล้วก็มีสโลแกนอันทรงพลังที่บอกว่าถ้าสถานการณ์ดูมืดมนก็ให้เลือกคนจากวอลสามสิบเอ็ดซึ่งทำให้เรารู้ว่าคนจากวอลสามสิบสองและสามสิบสามนั้นไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยครับได้แต่ทำตามๆกันไป ซึ่งตลอดเวลาที่เซตพูดคุยกับนอมเนี่ยเขาก็เขย่าลูกเซ็กไม้ครับเพื่อกล่อมลูกสเตฟานีไปด้วยไม่หยุดนะครับแต่นอมก็ดูจะไม่ปักใจเชื่อนักว่าประวัติศาสตร์การเลือกตั้งซ้ำรอยที่ยาวนานถึงสองร้อยปีจะเป็นเพราะสโลแกนอย่างเดียวเซตเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าสเตฟานีเองก็มาจากวอลสามสิบเอ็ดและในตอนนั้นสเตฟานีก็เดินออกมาจากห้องน้ำพอดีนะฮะนอมจึงขอตัวกลับไปก่อน แต่แล้วครับก็เกิดการเปลี่ยนใจกันกลับมาถามสเตฟานีถึงเรื่องราวในวอลสามสิบเอ็ดซึ่งสเตฟานีก็ตอบอย่างมีชั้นเชิงด้วยการถามกลับว่าพ่อของเขาได้เล่าอะไรบ้างพร้อมทั้งมองอย่างเชิงอีกฝ่ายซึ่งสรุปแล้วนอมก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรจากสเตฟานีเลย ต่อมาครับเบ็ตตี้ก็ประกาศแจ้งเรื่องการประชุมในวันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าเกี่ยวกับอนาคตของวอลสามสิบสอง ส่วนลูซี่และแม็กซิมัสครับก็เดินทางมาด้วยกันจนถึงแดนร้างนะฮะชาดี้แซนนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงแรกของสาธารณรัฐแคลิฟอร์เนียใหม่หรือว่า เอ็น ซี อาร์ นะฮะ New California Republic นะครับถ้าใครที่เล่น Fallout ภาคที่สามภาคสี่มาก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับซึ่งมันมีอยู่นะฮะในเรื่องราวนะฮะ ที่มีสิ่งก่อสร้างอยู่หนาแน่นมากๆครับเพียงแม้จะเป็นแค่ซากนะครับแต่ก็ดูสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นแต่มันก็เหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาก็คือไร้ผู้คนอยู่อาศัยครับและลูซี่เนี่ยได้หยุดดูป้ายต้อนรับเข้าสู่เมืองครับซึ่งแม็กซิมัสก็ไม่เข้าใจว่าเธอจะยืนมองมันไปทำไมเธอรู้สึกประหลาดใจที่มีการหวนคืนกลับสู่อารยธรรมอีกครั้งครับซึ่งจุดประสงค์ของวอลเองก็ตั้งเป้าหมายว่าจะขึ้นสู่ผิวโลกในสักวันเพื่อเริ่มต้นอารยธรรมใหม่ได้เช่นกันครับแต่มันกลับเกิดขึ้นมาแล้วแม้ไม่มีความช่วยเหลือจากชาววอลก็ตามครับเมื่อเดินผ่านอุโมงค์มืดมาทั้งคู่ก็เจอกับหลุมระเบิดขนาดยักษ์ครับอยู่ใจกลางเมืองทำให้ลูซี่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองใหม่ที่น่าจะรุ่งเรืองแห่งนี้แม็กซิมัสก็เล่าว่าการล่มไม่เป็นท่าในครั้งนั้นเกิดจากความเห็นต่างเรื่องวิธีการช่วยโลกแม็กซิมัสคือผู้รอดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นและภาพก็ย้อนกลับไปหลังจากที่เกิดสงครามขึ้นแม็กซิมัสที่ยังเล็กอยู่นะฮะได้แอบอยู่ในตู้แช่นมก็เลยรอดออกมาได้ครับและที่นั่นนะฮะเขาได้พบกับอัศวินจากพาราดอนเป็นครั้งแรกและภาพฮีโร่ในวันนั้นก็อยู่ในใจเขามาโดยตลอดขณะที่กำลังเดินทางต่อครับแม็กซิมัสก็เกิดเจ็บแผลขึ้นมาครับลูซี่เห็นผ้าชุ่มไปด้วยเลือดก็มองแม็กซิมัสอย่างเคืองๆทันทีที่ทำเป็นเก๊กชิวๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับลูซี่จึงหาทางช่วยแม็กซิมัสครับด้วยการเดินหาของที่จะเป็นช่วยรักษาเขาได้จากในเมืองและตระเวนหามาจนถึงห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ของฮอวทอนนะครับของบริษัทวอลเทคเธอจึงรีบเดินเข้าไปข้างในด้วยความรีบร้อนครับแม้ว่าแม็กซิมัสเรียกเธอไว้เพราะคิดว่าอาจจะมีอะไรข้างในลูซี่ที่คิดว่ามันน่าจะมีชุดปฐมพยาบาลอยู่ในนั้นครับหรือว่าพวก Stimpak อะไรประมาณนี้ก็เดินนำเข้าไปข้างในทันทีแม็กซิมัสครับจึงตามเธอเข้าไปข้างในแต่แล้วนะฮะก็กลับไม่เจอลูซี่ครับจนตามทางมาเรื่อยๆก็ไม่เจอใครอยู่ที่นั่นจนกระทั่งแม็กซิมัสเดินเข้าไปในห้องเวชภัณฑ์ครับซึ่งเป็นห้องเก็บสิ่งเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้ในการแพทย์ครับทันทีที่เปิดเข้าไปครับประตูก็ล็อกทันทีสัญญาณไฟสีแดงสว่างวาบขึ้นพร้อมกับกลุ่มควันที่ถูกปล่อยลงมาจากด้านบนคลุ้มจนเต็มห้องครับแต่แล้วแม็กซิมัสก็หล่นลงไปข้างล่างทันที กลับมาที่วอลสามสิบสามครับ ซึ่งวันนี้เบ็ตตี้ได้นัดทุกคนมาประชุมพร้อมกัน เพื่อประกาศโครงการตั้งรกรากใหม่ ซึ่งเธอและผู้ดูแลของวอลสามสิบเอ็ดมีความเห็นที่ตรงกันให้คนในวอลสามสิบสามแยกตัวออกมาตั้งรกรากในวอลสามสิบสองเพราะว่าที่นั่นมีค่ามากเกินกว่าที่จะปล่อยให้ร้าง โดยจะทำการฟื้นฟูวอลสามสิบสามและให้ย้ายเข้าวอลสามสิบสองในสัปดาห์หน้าเพื่อเริ่มต้นใหม่ครับ จากนั้นครับเบ็ตตี้ก็พาทุกคนมาเดินชมวอลสามสิบสองซึ่งในตอนนั้นทุกอย่างอยู่ในสภาพพร้อมเข้าอยู่อาศัยเป็นที่เรียบร้อย โดยมีไฟฟ้าและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครับ ต่างจากที่นอมเข้ามาดูเมื่อไม่กี่วันก่อนลิบลับ ทุกจุดถูกเคลียร์จนสะอาดเหมือนใหม่ แม้จะมีจุดเลือดและร่องรอยจากการต่อสู้รอยชำรุดแตกหักพังอยู่บ้าง แต่คนทั่วไปก็คงไม่เอะใจอยู่ดี เบ็ตตี้ได้พูดเป่าขมับทุกคนให้จำไว้ว่าสิ่งที่มีในวอลสามสิบเอ็ดและสามสิบสองและสามสิบสามนั้นมันดีแค่ไหน และการแยกเป็นสามวอลนั้นก็เพื่อปกป้องไม่ให้ภัยคุกคามแพร่กระจาย แต่ก็ยังคงเชื่อมต่อกันนะครับเพื่อช่วยเหลือในยามจำเป็นอยู่ดี และยังย้ำว่าทุกคนคือผู้โชคดี ทุกคนคือแสงที่ส่องไปยังความมืด จนถึงวันที่เราจะได้นำแสงขึ้นไปยังพื้นผิวนะฮะ และก็ถ้อยวลีเหล่านี้ก็ทำให้ทุกคนชาววอลต่างยอมรับและทำตามอย่างว่าง่ายโดยไม่มีข้อโต้แย้งครับ นอมเดินมาถึงห้องทำงานของผู้ดูแลครับ ซึ่งเดิมทีก็เคยมีศพผู้ดูแลนั่งอยู่ในห้อง บัดนี้มันได้กลายเป็นห้องทำงานธรรมดาห้องหนึ่งที่ไม่มีอะไรพิเศษ นอมยืนเครียดอยู่ที่โต๊ะทำงานผู้ดูแลครับเพื่อคิดวิเคราะห์เรื่องที่เกิดขึ้น แต่เบ็ตตี้ก็เข้ามาในห้องซะก่อน เธอได้ถามอย่างเชิงนอมอีกครั้งว่าเพราะเช็คว่าเขาได้เจออะไรที่น่าสนใจบ้างไหม นอมตอบเพียงแค่ว่าทำความสะอาดได้ดีมาก ในตอนที่เบ็ตตี้จะเดินออกไปครับ นอมได้ตัดสินใจถามเธอถึงปิ๊บบอยของแม่ ซึ่งเบ็ตตี้ก็บอกว่าเธอและแฮงค์เนี่ยได้ฝังมันลงไปพร้อมกับร่างของแม่นอมแล้วครับ จากนั้นก็จิกหางตาใส่นอมก่อนที่จะเดินจากไป คล้ายจะสื่อว่าหากจะสงสัยเธอเท่ากับสงสัยพ่อตัวเองด้วยเหมือนกัน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่างานนี้นอมสงสัยทั้งคู่นั่นแหละ รวมถึงทุกคนที่มาจากวอลสามสิบเอ็ดก็ด้วย เขาหันกลับไปมองด้านหลังโต๊ะทำงานของผู้ดูแลวอลสามสิบสองซึ่งเป็นหน้าต่างกลมใสนะครับ ภายนอกมีภูเขาท้องฟ้าและก้อนเมฆ ซึ่งทุกอย่างล้วนเป็นของเทียมทั้งสิ้น ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ครับ สิ่งที่นอมเห็นด้วยตาทั้งหมดดูจะเชื่อไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่ามันย้อนแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และความจริงที่ซุกซ่อนไว้นั่นเองทำให้นอมไม่รู้อีกแล้วครับว่าว่าจะไว้ใจอะไรในวอลได้อีกบ้างครับ ส่วนฝั่งลูซี่และแม็กซิมัสนะครับที่หายตัวไปก็พบว่าทั้งคู่กำลังนอนแผ่สลึงสลบสลายแบบไม่ได้สติอยู่บนเตียงขนาดพอตัวนะครับขณะนั้นลูซี่เองก็ฟื้นขึ้นมาฮะแล้วก็หันไปมองรอบๆจากนั้นก็ลุกขึ้นและพบว่าอาวุธของเธอไม่อยู่แล้วในขณะที่ลูซี่เดินดูรอบๆครับแม็กซิมัสก็ฟื้นขึ้นและงงสุดติ่งว่ากำลังอยู่ที่ไหนแต่ลูซี่ให้คำยืนยันว่าเขาจะไม่เป็นไรแล้วก็พเยิดหน้าให้แม็กซิมัสลุกขึ้นมาดูด้วยกันกับเธอ เขารู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นทันทีครับลูซี่พูดพร้อมกับยิ้มตาเป็นประกายด้วยเปี่ยมความหวังอีกครั้งว่าตอนนี้แม็กซิมัสและเธอกำลังอยู่ในที่ที่ดีที่สุดในโลกนั่นก็คือในวอลนั่นเองแล้วเรื่องราวในตอนที่ห้าก็จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้านะครับของ Fallout สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองซึ่งในตอนนี้เนี่ยนอมสงสัยมากขึ้นนะครับว่าต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับ Vault สามสิบสองแน่ๆและพยายามที่จะหาคำตอบให้ได้ครับส่วนทางด้านแม็กซิมัสก็ได้หัวของเป้าหมายมาแล้วนะฮะแต่ดันมีเรื่องราวกับคนรับใช้ จนเสียท่าถูกขโมยพลังงานของชุดไปครับทำให้เขาเกือบตายเป็นอาหารให้กับพวกแมลงสาบกลายพันธุ์แต่โชคดีที่ลูซี่ดันมาเจอซะก่อนนะฮะจึงสามารถช่วยออกมาจากชุดเกราะได้และเมื่อทั้งสองเดินทางไปด้วยกันก็ไปโดนกับดักจนตกเข้าไปในวอลอีกครั้งครับและสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรมันคือที่ไหนและมีไว้ทำอะไรพวกเขาโดนจับทดลองหรือไม่ไว้เราไปดูกันในตอนที่หกสำหรับวันนี้ทางเราทีมงาน Movie for You ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I don't want to set the world